ลาวมีสะเทือนแน่นอนลังคนลาวยังโบยอมออกมายืนยันจะสร้างรถไฟไปสิงคโปร์โบพาไทยแต่สุดท้ายก็จอไทยเอาคืนด้วยรถไฟไปเวียดนามโดยโบพาลาวซึ่งโตกับเรื่องนี้เองก็เอินได้ว่ากลับมาเป็นกระเสดามาก,กันอีกครั้งหลังจากในระยะเดือนธันวาคม่พันสาสามที่ผ่านมานี้ได้มีทางด้านหงรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาของลาว ได้มีการออกมาสเสนอไอเดียสร้างเส้นทางรถไฟไปสิงคโปร์แบบข้ามน้ำข้ามทะเลโดยที่โบพานประเทศไทยให้เสียเวลาจนกลายเป็นกระเซดามายังนักนวงทางสง่งยไทยลาวมีหลยคนต่างโบเห็นดีและคัดค้านโครงการนี้ทุกคนมีความคิดเห็นตรงกันว่ามันเป็นไปโบได้ แตแนวได้ก็ตามมาลาสุดก็ปรากฏมีทางด้านผู้ลักผู้ให่ของโซปโปปอลาวได้ออกมาโพสทึงไอเดียสร้างเส้นทางรถไฟไปสิงคโปร์โดยที่โบพานประเทศไทยอีกครั้งและพร้อมนั้นเพิรนก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นไดแน่นอนเพออปปราะโซโปปอล่าวโบเมนคนสร้างแต่จีนจะสร้างเองว่าสั้นดังที่เพิรนไดกล่าวว่าต้องเข้าใจเขาวิเคราะห์คนหล่าเข้าบทควมเม้นเพราะว่า โซโปโปอลลาวบอไดเป็นผู้สร้างเตแมนโซโปจีนเป็นคนสร้างแตสร้างจากลาวไปสิงคโปร์และพร้อมนั้นก็ยังมีคนลาวไล่ลคนตั้งเสือ้อและเห็นดีว่าจีนต้องสร้างให้หลาวแน่นอนดังคนลาวได้กล่าวว่าทึกต้องมันง่ายในการคุ้มครองประเทศไทยไปฟังอเมริกาและสกัดกัน้นลาวแบบฮอบด้านแต่ถ้าลาวเหตดตามแผ่นนี้ก็จะเหดให้การส่งไฟฟ้าไปสิงคโปร์จะสะดวก และหัประกันผลประโยชน์ให้หลาวแบบทุกด้านคอมเมนต์ต่อมาอยูลาวมีผูไลลุกแต่จีนก็ยังสามารถผ่านได้จากกัมพูชาไป้ามาเลเซียแบบนี้ก็คงจะโบเกินความสามารถของจีนแน่นอนคนลาวทัดมาเหตุแบบนี้การขนส่งลือน่งพลังงานไฟฟ้าไปประเทศสิงคโปร์ก็จะง่ายขึ้นคนลาวต่อมาเห็นดีนํำสุด อย่างน้อยโซโปปลาวก็จะมีเส้นทางลถไฟความใบสุ้งแต่เนื้อลงฮอดไตแล้วความเจริญฮุ่งเหืองนับมือก็นับเห็นได้ย่างสัตจีนคนลาวสุดท้ายบอกอย่างมั่นใจว่าจีนสร้างโลกไม่ได้เสมอโบอแมนว่าลาวจะเป็นผู้สร้างผ่านซาดไทยก็แมนโครงการซาดนั้นแต่ล้วนเสื่อมโจทกันโดยมีทุนจีนคอยซัพพอร์ตขั้วข้ามทะเลจีนก็สร้างสําเร็จมาแล้วแบบนี้โบมีอย่างต้องงึด และหลั่งจากที่ทางผู้อาวุโสองเหลาได้มีการออกมาพูดและยืนยันว่าจังใดโซโปโปเลาก็จะได้สร้างเส้นทางรถไฟดังกล่าวอย่างแน่นอนโดยบอสนใจคำวิจาหรหลือโครงการก่อสร้างรถไฟไทยจีนที่กำลังก่อสร้างในปัจจุบันก็ได้เฮ็ดเอาคนไทยไล่คนเทิงกับเฮกันหัวควันเถืงความปัญญาอ่อนของคนลาวเหล่านี้ที่บอกไล่ครั้งแต่กับโบอยอมหับความจริง ว่าจังใดโครงการนี้ก็เป็นไปบไดที่จะสามารถสร้างไดจริงและจีนก็บส,สุนใจโคเซนอร์ไอเดียคงหลาวแต่จีนเลือกไปงอไทยให้ไทยเสื่อมลดไฟมาหลาวไปจีนแทนดังที่พวกเฮาได้มีการนำสนเสนอไปแล้วในช่วงเดือนก่อนซึ่งสำหรับไทยยังบบทันหับสมก็สามารถไปหับสมได้เลยที่ิงค้างเทึงนี้เด้อโดยจังไดก็ตามโตกับความดื้อรั้นและคาดการศึกษาของคนเหลานี้เอง ก็ได้เฮ็ดให้คนไทยถึงกับมีการออกมาสเสนอไอเดียส่วนกับโซโปโปลาาแบบประสุดประสันที่เฮ็ดเอาคนลาวพากันสะเทือนหลังจากได้มีเพจด,ดังจากประเทศไทยมีการสเสนอแผนการสร้างรถไฟจากประเทศไทยไปฮานอยของเวียดนามโดยบอตองผ่านลาวให้เสียเวลาดังที่เพิ่นได้กล่าวว่า การศึกษาความเป็นไปได้โงครงการลดไฟจากกรุงเทพไปฮานอยของเวียดนามโดยโบพาเหลาวกับคเมนเพื่อลกเลี้ยงพื้นที่ธุรกันดารที่โดยพัฒนาและศักกภาพโตทวงความเจริญให้เสียเวลาโดยเป็นการพานจากประเทศไทยไปเวียดนามผ่านอ่าวไทยไปห้าทะเลจีนใต้เสื่อมไ่เกะาะไรนานของจีนและมุงหน้าสูน่นครหลวงฮานอยของเวียดนามแบบบบตองพานลาวให้เสียเวลา นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายไอเดียจากคนไทยโตกับการสร้างรถไฟจากไทยไปเวียดนามโดยโบพานลาวเตพานพามา่าเข้าจีนแล้วเสื่อมเทงเวียดนามซึ่งแน่นอนทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงไอเดียลิ้นลิ้นของคนไทยเพื่อส่วนกับคนลาวที่เฮดเอาคนลาวพากันลงเสือ้อและเฮสะเทือนไปตามตามกันสมกับเป็นประชากรจากประเทศโดยพัฒนาเฮนยังก็เสื่อไปหมด และลังจากที่ภาพเส้นทางรถไฟจากไทยไปเวียดนามโดยโบพานลาวดังกล่าวได้ทึกเพยเพลโออกมากเฮหดเอาคนไทยจำนวนลายให้กันเห็นดีและต้องการให้เกิดขึ้นจริงแล้วมาเบิ่งกันว่ารถไฟไปสิงคโปร์ของลาวกับรถไฟไปเวียดนามของไทยอันใดจะดุงดังกว่ากันดังคอมเมนต์เล็กได้กล่าวว่าคอยเห็นดีด้วยเป็นอย่างยิ่งถ้าไทยจะลงทุนสร้างรถไฟความไวสูงไปจีนและเวียดนาม โดยโบพานหลาวเลคขมินเต่ไทยจะสร้างรถไฟความไวสูงโดยผ่านประิทพมาเทนเต่กต้องท้าให้สงครามในพม่าสงบก่อนเดอเพื่อพลนประโยชน์ทางด้านการค้าและการท่องเที่ยวของไทยคอมเมนต์โตมาคือมันต้องลดทะเลเดอโบลงทะเลมันโบเทกทางรถไฟไทยต้องอลังการกว่าคองหลาคของหลาวมันจะเห็ดสะพานเลนเนือน้ำทะเลส่วนไทยเฮาก็จะเห็ดอุโมงลงไฟเลนใต้ทะเลเลย คนไทยโตมาบอกว่าถ้าไทยคิดเละเฮ็ดอียังก็สามารถเฮ็ดได้จริงโบเมนแค่คิดในคณะที่โบมีเม็ดเงินเหมือนทีเหล่าคิดเวียดนามน่าลงทุนไล่กว่าเหล่าประชาสนเหลาามีเพียงเจ็ดล้านกว่าคนเฮ็ดไปก็คาดถึงอยู่แล้วเบิ่งเอาเซเว่นที่เวียดนามที่ไทยไปลงทุนเป็นร้อยสาขาเตยู่เหล่าไทยไปเปิดเพียงแต่ซองสาขาเท่านั้นคอมเมนต์ถัดมา คอยเชื่อว่าไทยจะฮ็ตผ่านเมียนมาไปประเทศจีนไลยกว่าเพราะใต้กรุงเทพพักเนือ้อก็มีโครงการที่จะฮ็ตแล้วซึ่งถ้าลดไฟความไวสูงสายนี้ฮ็ตได้จริงซึ่งคอยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนแล้วเฮาคอยมาเบิ่งกันว่าไซนจีนลาวไทยกับไซายไทยเมียนมาจีนอันใดจะบุกว่ากันคนไทยโตมาบอกว่าถ้าไทยจะสร้างจริงมันโบเพียงเตกันท่องเที่ยว เต่พ่อไทยเป็นเจ้าของกิจการที่เป็นสินค้าแบรนด์ดังๆทางเหล้าเบียร์สิ่งซื้อพิมพ์และอื่นๆทั้งเป็นเจ้าของนิคมอุตสาหกรรมในเวียดนามส่วนคนเวียดนามรุ่นใหม่ก็นิยมทํางานในบริษัทไทยและเฮียนภาษาไทยคนข้องไปค่ายเทปบบทันมีแต่ประโยชน์หากสร้างรถไฟไปเวียดนามคอมเมนต์่อมาเหตุเส้นทางเสื่อมคิเศรษฐกิจผ่านพม่า ผ่านจีนเขาฮานอยเวียดนามแบบโบตองผ่านลาวกับขมินแบบนี้ก็ประหยัดเงินสร้างรถไฟได้ายเลยคอมเมนต์ทัดมาผ่านนานน้ำซากลลือผ่านนานน้ำไทยลือว่าจะปิดเอาไทยแบบนี้แล้วไพยมันจะยอมให้สร้างเด็ปิดนานน้ำโบทานรัฐมนตรีโซโปปลลาวผู้สลัดสงสัย ว่าตเอาเงินมาจ่ายค่านี้ไฟฟ้าให้ประเทศไทยก่อนเดอเดียวคนลาวจะบ่มีไฟฟ้าใช้ไปลิ้นอินเทอร์เน็ตซึ่งนี้เองก็คือคอมเมนต์ของคนไทยที่ให้ยินดีให้สร้างรถไฟจากไทยประเทศเวียดนามโดยบ่ผ่านลาวแต่เลือกผ่านพามา่าและจีนแทนที่เหตุเอาคนลาวให้กันสะเทือนโบคิดว่าไทยจะเอาจริงกันเลย